สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักทุกทุกท่าน วันนี้มาหลังตลาดรังสิต นะครับ มากินข้าวร้านมรดก มรดกคุณยาย เป็นร้านที่อยู่หลังตลาดรังสิต ทำกับข้าวอร่อยถูกใจ ชาวลูกทุ่งอย่างเรา สามอย่างสามสิบห้าบาท อ่า มีที่ไหน <laughs> หายากแล้วนะ สามอย่างสามสิบห้าบาท หากินยาก แล้วก็เขาทำอร่อย ทำอร่อยถูกใจ แล้วก็ บริการก็ใช้ได้นะ อืม คนก็มากินเยอะอยู่ สบายสบาย วันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดก็เป็นวันที่ อ่า วันสบายสบายเนาะ วัน อ่า รัฐธรรมนูญ ก็ทำงาน เป็นปกติสำหรับตัวผมเองนะครับ เกี่ยวกับ อ่า ด้านโดยสารนะครับ ธุรกิจ รถโดยสาร ก็ต้องทำงานกัน บริการลูกค้าอยู่ทุกวัน วันนี้เรา ก็มีรายได้ ไม่มากมาย เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ย เป็นอะไรที่ย่ำแย่ ผู้โดยสารก็น้อยนะครับ หาเงินยากมากๆเลย เราจะหาอย่างไรที่ เราจะต้องผ่าน สถานการณ์โควิดไปได้ นะครับ ช่วงนี้มันย่ำแย่ เราต้องหา เงิน อีกหนึ่งกระเป๋าหรือสองกระเป๋าเป็นอย่างน้อย เพื่อป้องกันความ เสี่ยง ทุกวันนี้มีแต่ความเสี่ยง แม้แต่ แม้แต่คนที่ทำงานประจำก็ยังต้องเสี่ยง เพราะว่าอนาคตต่อจากนี้ไป ไม่มีอะไรแน่นอน ธุรกิจ ปิดเยอะแยะมากมาย ทุกคนคงจะรู้กันดี โรงงาน ร้านค้า โรงแรม ธุรกิจต่างๆมากมายที่ต้องปิดตัวลงไป เพราะว่าพิษของโควิด เป็นกันทั่วโลก ช่วงนี้เรา ต้องสู้กันต่อไป อ่าจริงๆเลยนะครับ เป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้ ทุกๆคนลำบาก เข้าใจ ว่าทุกคนลำบาก การค้าขายร้านค้า บางทีร้านค้าขายก็ ไม่มีคนเข้ามากินมาจับจ่ายใช้สอย ลงทุนไปแล้วก็ บางทีก็ได้แต่ทุนบางทีก็ ทุนยังไม่ได้เลย <laughs> ขาย สองสาม วันกว่าจะได้เงินคืนกลับมาโอ้เป็นอะไรที่น่าเห็นใจสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะ อืม ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ก็ขอฝากกับเพื่อนๆนะครับธุรกิจ โทรคมนาคม วันนี้เราจะทำอะไรแล้วก็ไม่พ้นที่จะต้อง จ่ายค่าโทรศัพท์ ต้องเติมเน็ต จริงหรือไม่มีใครบ้าง ที่ ไม่ไม่ไม่ต้องเติมเน็ต นะไม่ว่าจะแดดออกน้ำท่วมฝนตก ไฟไหม้ หรือจะเป็นโรคโควิด ที่ อยู่กับบ้าน คุณก็ไม่พ้นที่จะต้องดูโทรศัพท์ต้องใช้โทรศัพท์ต้องเติมเน็ต และถามว่าเติมเน็ตมากี่ปีกี่เดือนแล้วเคยได้เงินกลับคืนบ้างหรือไม่ สามค่ายยักษ์ใหญ่ที่เราใช้กันมาเป็นสิบปี ไม่เคยให้เรา คืนสักกบาท และถ้าผมถามว่า วันนี้ถ้ามีค่ายค่ายหนึ่ง ค่ายโทรศัพท์ ที่เป็นธุรกิจโทรคมนาคม ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ขึ้นกับกสทช. ค่าย ฟิลเทเลคอม หรือโครงการซิมปันสุข เอามาเสนอครับเพื่อนๆ มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆวันนี้เราแค่รับซิมปันสุข เปิดค่ายซิมปันสุข ในโครงการเมืองปันสุข รับไปฟรีๆแต่มีค่าส่งแค่เจ็ดสิบบาท เพราะบริษัทต้องมีค่าใช้จ่าย จัดส่งซิมเจ็ดสิบบาทเพื่อที่จะ เอาซิมไปถึงมือท่าน และท่านลองเปิดใช้ดู สัญญาณทางไกล อินเทอร์เน็ต ใช้แบบปกติเหมือนค่ายที่เราเคยใช้กันมา แต่ว่า เราส เราสามารถที่จะเป็นหุ้นส่วน แบ่ง รายได้จาก โครงการซิมปันสุขท่านว่าดีหรือไม่ ท่านเห็นอะไรหรือไม่ โครงการซิมปันสุข วันนี้ใครเติมเงิน อนาคตใครเติมเงิน เราสร้างองค์กรไว้ เราได้ด้วย เราแนะนำผู้คนเข้ามาใช้โครงการซิมปันสุขเรื่องเมืองปันสุข เราได้ค่าแนะนำด้วย วันนี้เราเป็น dealer ถ้าท่านอัปเกรดเป็น dealer เป็นตัวแทน ท่านก็สามารถที่จะทำในระบบออนไลน์ร้านค้า ออนไลน์ไม่ต้องเปิดร้านค้าไม่ต้องเปิดช็อปให้มันเสียเงินมากมาย นี่คือร้านค้าระบบออนไลน์ในระบบมือมือถือ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ วันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ โครงการเมืองปันสุขและซิมปันสุข แนะนำแล้วมีรายได้ มีค่าแนะนำ มีค่าเติมเน็ต ใครเติมเน็ตเราได้ด้วย อนาคตมันเป็นรายได้ที่มากมายมหาศาลจากโครงการธุรกิจโทรคมนาคม ท่านรู้หรือไม่ว่าธุรกิจนี้ปีหนึ่งหลายแสนล้านบาท เพราะใครๆก็ต้องใช้เน็ตต้องใช้เติมมือถือ ทุกๆคนต้องใช้โดยที่หลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ วันนี้เราเปลี่ยนจากรายจ่ายเข้ามาเป็นรายรับ แนะนำผู้คนเราได้ด้วย ใครเติมเน็ตเราได้ด้วย มันสุดยอดมากๆ ก็ขอฝากไว้นะครับ โครงการซิมปันสุขกับเมืองปันสุขกับฟิลเทเลคอม บอสเต๋บอสใหญ่ใจดีจากโครงการเพื่อคนไทยสร้างงานสร้างอาชีพให้คนไทย ใครตกงานใครมีรายได้น้อย หรือรายได้ไม่พอ เข้ามาเข้ามาเป็น dealer ตัวแทนโครงการซิมปันสุข โอกาสดีโอกาสทอง มาให้ท่านได้พิสูจน์ ก็วันนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ เพื่อนๆทุกๆท่าน ถ้าท่านเห็นถ้าท่านเห็นโอกาส ผมว่าอนาคต ท่านมี passive income อย่างแน่นอน หยุดทำรายได้ไม่หยุด โอเคไหมครับทุกๆท่าน วันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ ไปทานข้าวก่อนนะ ร้านมรดกคุณยาย หลังตลาดลังสิตไปแล้วนะ กับโครงการซิมปันสุข กับเมืองปันสุข วันนี้มีโครงการดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการสหกรณ์นะ เออผมยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลย โครงการสหกรณ์หุ้นละสิบบาท ท่านซื้อเก็บไว้ ท่านสามารถที่จะ รับปันผลทุกสิ้นปี ตอนสิ้นปีท่านรับปันผลไปเพราะเพราะว่าดอกมากกว่าธนาคาร ห้าถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าฝากธนาคารนี่ดอกไม่เกินสองบาทถูกต้องหรือไม่ และท่านก็สามารถที่จะกู้กับโครงการนี้ได้ด้วย อ่าแล้วก็จะมีโครงการฌาปนกิจอีก และท่านมีร้านท่านมีสินค้า โครงการเมืองปันสุขก็ยังมอบโอกาสให้ท่านมาขาย สินค้าได้ในตลาดเมืองปันสุข อยากรู้ต้องต้องเข้าต้องเข้ามาฟังนะครับต้องเข้ามาฟัง <laughs> อ่า ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับกับการลงทุนที่น้อยนิดน้อยมากๆกับราคา การเป็น dealer แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือท่านจะเป็นแค่อ่า dealer สมัครเล่นก็รับ อ่า ซิมไปฟรีๆ ในราคาเจ็ดสิบบาทในค่าในค่าจัดส่ง และท่านก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาฟังแต่ท่านอยากเป็นตัวแทนเป็น dealer ท่านก็อัปเกรดขึ้นมา เป็นประโยชน์มากมายจริงๆนะครับเพื่อนๆทุกทุกท่าน ไปก่อนละครับวันนี้กับโครงการซิมปันสุขในเมืองปันสุขนะครับมองเห็นไหมเนี่ย โอเค ฮะ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะเห็นแล้วเนาะ <laughs> มืดนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับไปก่อนนะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน ขอบคุณที่เข้ามาฟังและเข้ามาชมนะครับ